ทางสายเข้าสู่พระนิพพาน โดยพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ตอนที่เจ็ด การปฏิบัติเพื่อพระอนาคามีมรรค สำหรับวันนี้ก็จะขออธิบายเรื่องการปฏิบัติถึงการเป็นพระอนาคามีมรรค เป็นการสืบต่อจากวันก่อน ก็เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะศึกษาในการปฏิบัติ หรือว่าเวลาที่น้อมจิตหรือพิจารณาพระกรรมฐาน ในด้านการปฏิบัติตามแบบฉบับที่เขาปฏิบัติกันมา ในอันดับแรก ให้ทวนต้นไว้เสมอ เพื่อทรงอารมณ์ให้เป็นปกติ ผลแห่งการปฏิบัติที่จะมีผลจริงๆ นี่เราหมายถึงว่าเอาผลกันจริงๆ ไม่ใช่สักแต่ว่าทำ นั่นเขาใช้อารมณ์พิจารณาเป็นสำคัญ การใช้อารมณ์ภาวนานี้เป็นการยับยั้งจิต ไม่ให้มีอารมณ์ฟุ้งซ่านเท่านั้นเอง ตอนนั้นการยับยั้งจิตให้มีอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านเป็นอารมณ์ของฌาน เป็นบันไดที่จะก้าวไปสู่วิปัสสนาญาณ การทรงจิตเป็นฌานยังไม่ใช่มรรค ไม่ใช่ผล แต่ทว่าเราก็ทิ้งไม่ได้ นักปฏิบัติต้องประกอบกิจสามอย่างพร้อมกันคือ อธิศีลสิกขา มีศีลบริสุทธิ์ คำว่าบริสุทธิ์นี้ไม่ใช่สักแต่ว่าบริสุทธิ์เฉพาะเวลามานั่งภาวนา ต้องบริสุทธิ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อธิจิตตสิกขา ต้องมีสมาธิทรงตัว มีจิตน้อมอยู่ในด้านของกุศลตลอดเวลา คำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจ ว่าตั้งใจไว้เฉพาะจุดเดียว คือ อารมณ์ที่เป็นกุศล อารมณ์ที่เป็นกุศลมีมากอย่าง จะเป็นอะไรก็ช่าง ตามที่เราต้องการ จุดนั้นเราจะนึกไว้เสมอ อธิปัญญาสิกขา พิจารณาตามแบบฉบับ ในระดับของสังโยชน์ ที่เราจะพึงตัด แล้วก็ทรงอารมณ์ที่เป็นกุศล จำที่จะต้องเข้าถึงในขณะนั้น ถ้าอารมณ์ทรงตัวแบบนี้หมายความว่า ขณะใดที่จิตคิดอยู่ในด้านของกุศล ขณะนั้นชื่อว่าจิตของเราทรงศีล ทรงสมาธิ แล้วถ้ามีปัญญาพิจารณาความเป็นจริงของขันธ์ห้าว่า ชาติปิทุกขา ความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขา ความแก่เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขา ความตายเป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโสมนัส ความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ รู้จักว่านับตั้งแต่เกิดมาถึงวันตายไม่มีอะไรเป็นสุข แล้วทุกข์ตัวนี้มาจากไหน ทุกข์ตัวนี้มาจากตัณหา คือความทะยานอยาก จิตติดอยู่ในโลกีวิสัย มีอุปทานเป็นเครื่องยึดมั่นถือมั่น ว่าร่างกายเป็นเรา เป็นของเรา เรามีในร่างกาย ร่างกายมีในเรา หรือว่ามีจิตเรายึดมั่นถือมั่นในร่างกายว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ก็เลยลืมความตาย จิตก็ประกอบไปด้วยความชั่วที่เรียกว่าอกุศล คำว่าอกุศลนี้เขาแปลว่าไม่ฉลาด สร้างกรรมที่มันเป็นปัจจัยให้เกิดความเดือดร้อน ทั้งเราและบุคคลอื่น อย่างนี้เป็นอกุศล อารมณ์ของเราจะต้องไม่จับอย่างนี้ จะต้องทำลายความอยากประเภทนี้เสีย ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงจากขันธ์ห้า ว่าขันธ์ห้ามันเป็นเราจริงหรือ หรือว่าเป็นของเรา ถ้ามันเป็นเราจริง เป็นของเราจริง ตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันนี้ เราเคยคิดอยากจะตายบ้างไหม เคยคิดอยากจะป่วยบ้างไหม คิดอยากจะให้ร่างกายมันร้อนจัดมีบ้างไหม คิดอยากจะให้ร่างกายมันหนาวจัดมีบ้างไหม และคิดบ้างหรือเปล่าว่า เราต้องการการกระทบกระทั่งจากคำวาจาของบุคคลอื่น ที่เป็นที่ไม่ชอบใจของเรามีบ้างไหม หรือว่าเราต้องการการกระทำของบุคคลอื่นที่ไม่ถูกใจเรามีบ้างไหม อาการอย่างนี้จิตเราไม่เคยคิดอยากจะได้ แต่ว่ามันมีบ้างไหมล่ะ อาการอย่างนี้มันปรากฏแก่เราบ้างไหม ถ้ามันปรากฏก็แสดงว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา นี่ใช้ปัญญากันแบบย่อๆ เรียกว่าปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา เป็นการตัดตัวเกิด หรือการตัดตัวทุกข์ ถ้าตัดตัณหาได้มันก็ตัดทุกข์ได้ ถ้าตัดตัณหาไม่ได้ มันก็ตัดตัวทุกข์ไม่ได้ ตัณหาที่มีความสำคัญที่สุดก็คืออยากเกิด ถ้าขณะใดที่มีความอยากเกิด อยากทรงอยู่ ไม่อยากตาย ขณะนั้นไม่มีทาง ยังต้องเกิดรับทุกข์ต่อไป จนกว่าจะมีปัญญาพิจารณา ทราบตามความเป็นจริง เรื่องนี้ขอยกไว้ ทีนี้ก่อนที่เราจะพูดกันถึงพระอนาคามี ย้อนถอยหลังไปอีกนิด ว่าการที่จะทรงอารมณ์เป็นพระโสดาบัน เขาทรงด้วยกรรมฐานอะไรบ้าง กรรมฐานทั้งหมดนี่ไม่ต้องไปนั่งหลับตาก็ได้ ให้จิตมันนึกไว้เสมอ ลืมตาอยู่ทรงอารมณ์อยู่ ให้มันนึกไว้เสมอ เวลาทำงาน ทำการก็ทำไป จิตอยู่ในการงาน เวลาจะพูดเรื่องอะไรที่เป็นสาระ ก็ให้จิตอยู่ในเรื่องของการพูด หยุดพูด หยุดทำ น้อมจิตคิดถึงอารมณ์ต่อไป บุคคลที่จะเป็นพระโสดาบัน ตัดสักกายทิฏฐิได้เล็กน้อย นั่นก็คือ นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ความเมาในชีวิต ในร่างกายยังมีอยู่ แต่ไม่ลืมความตาย ยังรักสวย ยังรักงาม แต่ทว่าก็คิดว่าความสวยความงามนี้ในไม่ช้ามันก็พังสลายตัวไป ก็มีอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิต คือว่าการตายคราวนี้จะต้องเกิด ถ้ามันจำจะต้องเกิดจริงๆ ก็ให้มันเกิดดีกว่านี้ แต่เนื้อแท้จริงๆแล้ว เราไม่ต้องการเกิด สิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพาน ถ้าอารมณ์จับพระนิพพาน นึกถึงพระนิพพานอย่างนี้ ท่านเรียกว่าอุปมานุสติกรรมฐาน การนึกถึงความตายไว้เป็นปกติ เรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน ทีนี้เมื่อจิตเราจับพระนิพพานแล้ว เราก็ต้องดูต่อไปว่า คนที่จะก้าวไปสู่พระนิพพาน เขาใช้อะไรบ้างเป็นเบื้องต้น อันดับแรกก็นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า เรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน ยอมรับนับถือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าธรรมานุสติกรรมฐาน ยอมรับคุณสมบัติที่ทรงซึ่งความดีไว้ของพระสงฆ์ เรียกว่าสังฆานุสติกรรมฐาน และในจิตใจของเราก็ตั้งไว้เสมอว่าจะทรงศีลบริสุทธิ์ ว่าถ้าศีลของเราไม่บริสุทธิ์ เราก็ต้องมีโอกาสไปอบายภูมิ ขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่ มีนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เราไม่ยอมไป เราจะไม่ไปได้ก็เพราะอาศัยมีศีลบริสุทธิ์ มีกำลังใจควบคุมศีลอยู่ เป็นปกติ ไม่พลาดจากจิต อย่างนี้เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน แล้วก็พิจารณาต่อไปว่า ศีลจะทรงอยู่ได้ เพราะอาศัยอะไรเป็นเครื่องควบคุม ก็เพราะอาศัยพรหมวิหารสี่ ถ้าเรามีพรหมวิหารสี่ คือ ศีลไม่บกพร่อง สมาธิก็ทรงตัว อย่างนี้ใช้พรหมวิหารสี่เป็นกรรมฐาน ก็เรียกว่าพรหมวิหารสี่ทรงตัว ทีนี้พรหมวิหารสี่จะทรงได้ดีจริงๆ อาศัยอะไรเป็นสำคัญ อาศัยหิริและโอตตัปปะ คือหิริ ความอายต่อความชั่ว โอตตัปปะ เกรงกลัวผลของความชั่ว จะให้โทษเป็นทุกข์ อาการอย่างนี้เมื่อจิตทรงได้อย่างนี้จริงๆ ก็ชื่อว่าเป็นพระโสดาบัน นี่ความจริงไม่ต้องไปนั่งหลับตาก็ได้ ให้จิตมันทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้เป็นปกติ นั่งหลับตา อ่านตำรา ฟังเทศน์ พอเลิกแล้ว จิตคิดอยากจะอิจฉาคนโน้น อยากจะด่าคนนี้ อยากจะว่าคนนั้น อยากจะกลั่นแกล้งคนนี้ อย่างนี้หลับตาไปสักกี่แสนชาติ มันก็ลงอบายภูมิทุกชาติไม่เกิดประโยชน์ ประโยชน์ที่จะเกิดจริงๆ ก็คืออารมณ์จิตที่ทรงตัว ทีนี้ถ้าหากว่าจะทำอย่างนี้ จิตจะเป็นฌานไหม มันก็เป็นฌาน ฌานังแปลว่าการเพ่ง หมายความว่าจิตจับอยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วทุกอย่างนี่มันอยู่พร้อมๆกัน ไม่ใช่ไล่เบี้ยทีละอย่าง จิตมันทรงตัวอยู่เป็นปกติ อารมณ์จะเป็นขนาดไหนก็ตาม เราจะไม่ยอมละเมิดสิ่งทั้งหมดตามที่กล่าวมา จิตมีสภาพทรงตัว คิดอยู่เสมออย่างนี้ เขาเรียกว่าฌาน ฌานนั่งหลับตานั่นไม่ใช่ฌานจริง มันต้องฌานลืมตา หลับตา หรือลืมตา มีสภาวะจิตเสมอกัน ถ้าทำกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็ตาม อารมณ์จิตมีความเยือกเย็นตามที่กล่าวมาแล้ว อารมณ์ที่กล่าวมาแล้วนี่เป็นอารมณ์แห่งความเยือกเย็น เมื่อทรงตัวได้อย่างนี้เป็นปกติ ท่านก็เรียกว่าพระโสดาบัน ไม่เห็นจะมีอะไรยาก คราวนี้สำหรับพระสกิทาคามี มีอารมณ์เช่นเดียวกับพระโสดาบัน ถ้าสกิทาคามีมรรค ก็เพิ่มกำลังรวบรวมกำลังจิตที่เป็นพรหมวิหารสี่ ให้ทรงตัวแข็งก้าวขึ้น เพราะว่าพระโสดาบันยังมีความรักในเพศ ยังมีความโลภ ยังอยากรวย แต่ไม่ละเมิดศีล ยังมีความโกรธ แต่ไม่ฆ่าเขา เพราะเกรงศีลจะขาด ยังมีความพยาบาท จองล้างจองผลาญ แต่ไม่ทำ ยังมีความหลงไหลใฝ่ฝัน ในรูปโฉมโนมพรรณ แต่ไม่ลืมความตาย จะเห็นว่าอารมณ์ของพระโสดาบันไม่มีอะไรมาก เป็นชาวบ้านชั้นดี ทีนี้ พระสกิทาคามี สกิทาคามีมรรคน่ะยังไม่มีผล สกิทาคามีมรรคก้าวขึ้นมาเป็นอันดับแรก จิตก็ทรงพรหมวิหารสี่เป็นกรณีพิเศษ นอกจากจะโกรธไม่ทำอันตรายเขาในด้านพระโสดาบัน กำลังใจสูงขึ้นเป็นอภัยทาน ใครเขาทำให้เราโกรธ เราโกรธไม่ใช่ไม่โกรธ ถ้าสกิทาคามียังมีโกรธ และโกรธแล้วก็คิดจองด้วย ยังมีการจองผูกโกรธเขาไว้ ทีนี้กำลังใจอีกส่วนหนึ่ง มันแทรกสูงขึ้นมา คือพรหมวิหารสี่ เมื่อเวลาใครเขาทำความไม่ดี ให้เราโกรธเป็นที่ไม่ถูกใจ โกรธแล้วมีอารมณ์คลายลง มันก็ช้าหน่อย ไม่ได้คลายทันที นึกน้อมลงไปอีกทีว่า อ้อ คนที่ทำเราโกรธนี่น่าสงสาร และคนที่ทำความชั่วนี่เป็นเหยื่อของอบายภูมิ เขาต้องตกนรก มันแสนจะลำบาก ร้อนก็ร้อน ไฟร้อนกว่าไฟธรรมดาหลายล้านเท่า ยังมีสภาวุธมาสับฟันอีก นี่เขาต้องมีโทษ หนักทุกขเวทนาหนัก พ้นจากนรกมาเป็นเปรต แสนจะลำบาก นับด้วยพัน ด้วยหมื่น ด้วยแสนชาติ จนกว่าจะพ้นเหนื่อย แสนกัปนะ ไม่ใช่ชาติ แล้วต้องมาเป็นอสุรกาย เต็มไปด้วยความหิวโหย ต้องมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งไม่มีใครให้สิทธิ์ใดๆ ทั้งหมดอาจถูกเขาปล่อยให้อดตายบ้าง ถูกเขาข่มเหงคะเนงร้ายบ้าง ไม่มีกฎหมายเป็นเครื่องควบคุม จิตคิดอยู่ว่าคนที่มีอารมณ์ชั่วอย่างนี้เป็นคนที่น่าสงสาร ปล่อยเขาตบมือไปข้างเดียว ให้เขาชั่วไปฝ่ายเดียว เราไม่ยอมชั่วด้วย กรรมใดที่เขาทำให้เป็นเครื่องเจ็บใจ กระทบกระเทือนใจ เราให้อภัย อย่าลืมว่าไอ้ตอนที่ให้อภัยตรงนี้ กว่าจะให้ได้ก็ต้องใช้เวลา สองวัน สามวัน หรือ สองชั่วโมง สามชั่วโมง แต่เร็วเข้ามามันยังมีโกรธ ยังมีพยาบาท แต่ก็มีอารมณ์ให้อภัย ไม่ถือโทษ ไม่เอาผิดกับเขา ให้อภัยเขา แต่อย่าลืมนะว่ายังมีความโกรธ ยังมีความพยาบาท นี่เป็นสกิทาคามีมรรคเบื้องต้น ทีนี้พระสกิทาคามีมรรคเบื้องปลาย ตามพระบาลีท่านบอกว่า พระสกิทาคามีมรรคบรรเทาความโลภ บรรเทาความโกรธ บรรเทาความหลง บรรเทาตรงไหน ทำยังไง บรรเทาความโลภ เราก็มีจาคานุสติกรรมฐาน เป็นกำลังใจ แทนที่จะโลภอยากได้ กลับเป็นอยากให้เขา การแสวงหาอาชีพด้วยสัมมาอาชีวะ ท่านไม่กล่าวว่าเป็นความโลภ ได้มาอารมณ์ใจคลายในการติดในสมบัติ การหามาเพื่อเลี้ยงตัว เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงสามีภรรยา มีความจำเป็นต้องหา การหาด้วยสัมมาอาชีวะ เขาจ้างเราให้เงินเดือนถูก ให้เงินเดือนแพง ให้ทำความดี ไม่ใช่ความโลภ การค้าขายลงทุนน้อย ได้กำไรมามาก มีฐานะสูงขึ้น แต่ว่าเป็นการค้าเต็มไปด้วยความสุจริต ไม่ใช่เอาของเลวมาบอกเป็นของดี การซื้อขายบอกราคากันตามปกติ เขาพอใจ เขาเอาไป ได้กำไรมาก ได้กำไรน้อย ไม่สำคัญ อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นความโลภ เป็นสัมมาอาชีวะ ทีนี้สำหรับทรัพย์สินที่ได้มา พระโสดาบันยังเกาะมาก แต่ว่ามาถึงพระสกิทาคามี นึกอยู่เสมอว่าชีวิตอยู่จำเป็นจะต้องใช้จะต้องหา แต่อารมณ์หนึ่งก็คิดว่า ไอ้มันกับเราไม่ช้าจะต้องจากกัน ไม่ช้ามันก็เราไปกันข้างหนึ่ง เออ อนาคามีวันนี้น่ากลัวไม่ถึง จิตใจมันก็เพลาจากการยึด ไม่ใช่ว่าเพลาจากการหา หาอยู่ตามปกติ แต่ยึดถือว่ามันเป็นของเรา เป็นเรา มันกับเราจะนอนกอดกันอยู่ตลอดเวลา ไม่ตายจากกัน ไม่พรากจากกัน อันนี้ไม่มี คิดไว้เสมอว่ามันกับเราไม่ช้าก็สลาย ต่างคนต่างไป มีกำลังใจคิดด้วยความไม่ประมาท สำหรับความโกรธ พระสกิทาคามี เคร่งครัดในพรหมวิหารสี่ ในด้านอภัยทาน ถ้ามีอภัยทาน มันบรรเทาลงแล้ว ความโกรธบรรเทาไม่ใช่หมด ด้านความหลงในร่างกาย ก็พิจารณาแล้วนี่ว่า ไอ้ร่างกายนี่มันสวยสดงดงามก็จริง แต่ทว่ามันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ไม่มีการทรงตัว ตอนนี้ก็ต้องใช้ กายคตานุสติ กับอสุภกรรมฐาน มีอารมณ์เข้มแข็งขึ้น เป็นอันว่าพระสกิทาคามี ต้องเพิ่มจาคานุสติกรรมฐานเข้ามา ในด้านสมถภาวนา เพิ่มพรหมวิหารสี่ให้มีกำลังสูงขึ้น และก็เพิ่มกายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานเข้ามาอีก เป็นกำลังใจเป็นปกติ จิตก็พร้อมที่จะคิดอยู่ว่า อัตภาพร่างกายไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา โลกเป็นของไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์ ในที่สุดมันก็ต้องสลายตัว เราจะไม่นั่งมัวเมาในทรัพย์สิน ยึดถือว่าเป็นเรา เป็นของเรา อยู่เพื่อประโยชน์อะไร แต่ก็ยังเกาะ แต่ก็ปล่อยง่าย ให้ง่าย สงเคราะห์ง่าย ให้อภัยทานง่าย เห็นร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมด เต็มไปด้วยความสกปรก แต่บางครั้งมันก็สวย บางครั้งมันก็เป็นที่ปรารถนา แต่ว่าจิตถอยออกมาห่างได้ง่ายๆ ยังไม่ถึงกับหมดเลย นี่เป็นวิสัยของพระสกิทาคามี เรียกว่าสกิทาคามีผล ถ้าจิตทรงได้แบบนี้ อ้าว เวลามันจะหมดเสียแล้ว เป็นอันว่า เรื่องพระอนาคามีก็เลยยังไม่ต้องพูดกัน แซมไว้สักนิดว่า ถ้าเราจะปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสกิทาคามี นี่ถ้าไต่เต้าขึ้นไปอย่างนี้ มันไม่ยาก เพราะว่าขึ้นไปทีละขั้น ไปถึงพระอนาคามีเพิ่มอะไร เรามีมาแล้วทั้งหมด พระอนาคามีมีสิ่งที่เพิ่มสำคัญที่สุดในด้านสมถภาวนา สำหรับวิปัสสนาภาวนาต้องเป็นไปตามปกติ คือต้องพิจารณาขันธ์ห้า ว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราตามที่กล่าวมา ให้จิตมันทรงตัว เมื่อขันธ์ห้าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ตัวนี้มีกำลังทรงตัวมากขึ้น อารมณ์ที่เพิ่มเข้ามาพิจารณาอีก นั่นก็คือ กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐาน ตอนนี้ต้องมีอารมณ์ทรงตัว ทรงตัวมากขึ้นกว่าพระสกิทาคามี เพราะเป็นการตัดกามราคะให้เด็ดขาด ควบกับวิปัสสนาญาณ แล้วก็ใช้พรหมวิหารและกสิณสี่ เคร่งครัดยิ่งขึ้น คำว่าเคร่งนี่ไม่ใช่ว่านั่งหลับตาทั้งวันทั้งคืน อย่างนี้ใช้ไม่ได้ หลับตาทั้งคืนทั้งวัน นี่ใช้ไม่ได้ ต้องอารมณ์ปกติมันมีความรู้สึกอยู่ คืออารมณ์ปกติของกายเห็นว่าร่างกายสกปรก มันเป็นชิ้นเป็นท่อน เหมือนกับส้วมเดินได้ แล้วก็การโกรธกัน อาการพยาบาทกัน ไม่มีประโยชน์อะไร คนเต็มไปด้วยความทุกข์ มันต้องแก่ มันต้องเจ็บ มันต้องตายอยู่แล้ว มันก็มีความทุกข์ ไม่ควรจะทำมัน เป็นอันว่าเรื่องพระอนาคามีเอาไว้วันพรุ่งนี้ เวลาพูดหมดแล้ว ต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งกายให้ตรง ดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้า หายใจออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออก รู้อยู่ว่าหายใจออก ใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย เจริญพร